มีคำถามนะครับว่า ความหวังความเชื่อและความรักอะไรใหญ่ที่สุด ทำไม คือคือถูกเลยอะแต่ทำไม ทีละคน ตอบให้มัน มีความรักและความเชื่อก็ตามมา ขวัญ อะไรขวัญหนึ่งไปไหนขวัญอีกขวัญหนึ่งเห็นเรียน อ้าวกลับบ้านแล้วไปเรียนนั่นเสร็จแล้วกลับแล้วโอเค อ่ะขวัญว่าไง ทำไมความรักใหญ่ที่สุดเพราะว่าพระเจ้าได้มีความรักกับทุกคนอ่าคุณจีคิดว่าทำไมความรักใหญ่สุดองค์ทรงรัก โอเคเดี๋ยวจะไม่ได้สอนนะครับก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะถามเฉยๆชอบถามนี้แหละนะฮะ ก็ตอบไม่มีใครตอบแบบดีมากเลยทุกคนนะครับอ่าสิ่งหนึ่งเวลาเราขึ้นไปบนสวรรค์นะครับ เรา ความเชื่อกับความหวังจะไม่มี รู้ไหมทำไม ก็ไม่ต้องใช้แล้วอะ ไม่ต้องใช้ความเชื่อไม่ต้องใช้ความหวัง เพราะว่าเพราะว่าความรักเนี่ยมันก็ยังอยู่ถึงแม้เราขึ้นไปบนสวรรค์ ความรักไม่หายไปถึงเราขึ้นไปบนสวรรค์แต่ความเชื่อและความหวังจะหายไปไม่อยู่บนสวรรค์ นะครับเช่นผมบอกว่า ในกระเป๋าตังค์ผมนี้นะครับมีเงินอยู่ ห้าบาทนะครับผมสามารถทำลายความเชื่อทุกคนได้โดยการมือล้วงลงไป ทุกคนจะมีหวังผมล้วงออกมามันเป็นศูนย์ ความหวังท่านก็ถูกทำลายความเชื่อท่านก็ถูกทำลาย เพราะท่านเห็นความจริงบางอย่างนะว่าบางทีกำลังพูดว่าทำไมความรักใหญ่ที่สุดเพราะว่าความรักนั้นทำลายไม่ได้พี่น้องเขาจะมีอะไรจะทำลายความรัก ของพระเจ้าได้ไม่มีหมายความความรักมันเป็นบนสวรรค์ความรักก็ก็ไม่สูญสิ้นอยู่ดี แต่ความหวังกับความเชื่อนั้นวันหนึ่งก็จะหมดไปเพราะว่าเราขึ้นมาบนสวรรค์ก็ไม่ต้องใช้ความเชื่อไม่ต้องใช้ความรักไม่ต้องใช้ความหวังแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็เป็นสามสิ่งที่ใหญ่มากๆเลยนะครับในเรื่องของความหวัง ผมก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องความหวังเหมือนกันนะครับวันนี้มาพูดเรื่องของ ความหวังทำให้เราอดทนนะครับ ความหวังเนี่ยมีปริมาณเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความอดทนในบางเรื่องนะครับ คนที่หมดหวังนะครับก็จะเลิกทำอะไรบางอย่าง มีนักว่ายน้ำคนหนึ่งนะครับเป็นนักว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วเขาพยายามจะทำลายสถิติโลกในวันที่เขาจะทำลายสถิติโลกนะครับเขาว่ายน้ำไปเรื่อยๆ แล้วเขาเนี่ยก็มีหมอกลงมาสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เห็นก็คือว่าเขาไม่เห็นว่าชายฝั่งมันอยู่อีกไกลเท่าไหร่ เขาว่ายไปเรื่อยๆว่ายไปเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีเลยตรงนั้นคือเขาไม่มีความหวังเลย เพราะเขาไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่อีกไกลเท่าไหร่มันจะมีโอกาสไหมที่เขาจะว่ายไปถึง เขาว่ายไปถึงแม้เขามีศักยภาพเขาว่ายไปอีกเท่าไหร่ก็ได้ แต่เขาไม่มีความหวังสุดท้ายนะครับเขายกเลิกการว่ายน้ำของเขา ที่จุดจุดหนึ่งพอเมฆหมอกหายไปนะครับ ชายฝั่งของการทำลายสถิติโลกนั้นห่างไปเพียงประมาณสักเป็นแค่ร้อยเมตรแค่นั้นเอง สุดท้ายเขาทำสถิติโลกไม่สำเร็จเพราะเขาไม่มีความหวัง ความหวังเป็นเรื่องสำคัญ ความหวังเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ที่ทำให้คนบางคนอดทนทำอะไรบางอย่างไปได้ จนสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยไม่มีความหวังนะครับ อาจจะมีเงินในบัญชีหลายร้อยล้านนะครับ แต่ชีวิตไม่มีความหวังก็จบชีวิตตัวเองลงไปอย่างง่ายดาย ความหวังเป็นเรื่องสำคัญถึงพระคัมภีร์เลยอุตส่าห์เอามาเปรียบเทียบกับความเชื่อและความรัก ความรักนี่สำคัญแน่ๆแหละ ถ้าไม่งั้นพระเยซูก็ไม่ตายแทนเราใช่ไหมครับ แต่ความเชื่อและความหวังเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันเลยถูกมาเปรียบเทียบ แต่ในสามสิ่งนี้ความรักใหญ่สุด แต่ความหวังก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ความหวัง มีคู่แฝดอันนึงเป็นเหรียญสองด้านนั่นคือว่าเมื่อเรามีความหวังเราจะอดทน คำว่าอดทนในภาษาจีนนะครับ เป็นตัวหนังสือจีนตัวหนึ่งที่เป็นรูปของหัวใจและมีมีดปักอยู่ตรงกลาง ภาษาจีนที่เป็นภาษาภาพนั้นกำลังจะบอกว่า เวลาเราอดทนอะไรบางอย่างนะครับ เราอยู่ในสถานะที่เหมือนกับมีมีดอะไรบางอย่างมันปักอยู่ตรงที่หัวใจแล้วมันไม่ถูกเอาออกไป คนที่สามารถทำอะไรบางอย่างได้โดยที่อยู่ในสถานะที่มีมีดปักอยู่กลางใจนั้น ภาษาจีนนั้นให้ความหมายของคำว่าอดทน หลายครั้งนะครับ สถานการณ์ในชีวิตของท่านนี่นะครับ เรามักจะอยู่ในสถานการณ์ที่พยายามจะคาดหวังอะไรบางอย่างจะมาในอนาคตอยู่เสมอ บางเรื่องเนี่ยมันอยู่ในการรอคอย และพระเจ้าอนุญาตให้ท่านรอคอยบางเรื่องด้วย เพื่อท่านจะมีความอดทน และพระเจ้าให้ท่านอดทนโดยใช้อุปกรณ์ชื่อความหวังทำให้ท่านอดทนต่อสิ่งนั้นจนกว่ามันจะสำเร็จ It came to pass มันจะผ่านไปในที่สุด จำได้นะครับ ตอนเรียนปริญญาเอกนี่นะครับ เอ่อ บางคนบอกว่า เขาจะเรียนได้ไหม ผมบอกว่าพี่เรียนได้แน่ๆล่ะ ถ้าใช้ปริมาณสิ่งที่มากกว่าทุกอย่างในการเรียนก็คือเรื่องของความอดทน ความฉลาดของพี่พี่เรียนได้แน่ๆแหละ แต่ประเด็นคือพี่อดทน ได้ไหมนะครับ คนที่เรียนรุ่นเดียวกับผมจบไปครึ่งหนึ่งไม่จบ ลาออกไปนะครับ เพราะว่าทนไม่ไหว เพราะว่ามันต้องผ่านกระบวนการอดทนรอคอย มันต้อง มันต้องพยายามแก้ไขทำไปเรื่อยๆนะครับ ต้องอาศัยความอดทนอย่างมากจริงๆ ผมจำได้ ผมอยู่ในสถานะตอนช่วงที่มีมีดปักอยู่กลางใจว่าเมื่อไหร่ผมจะเรียนจบสักทีนะครับ หลักสูตรเขาก็บางคนก็จบไปก่อนผม แล้วผมก็อยากจะจบ แต่อาจารย์ก็บอกว่า งานคุณยังไม่ผ่านนะครับ ผมก็ต้องรอคอย แล้วผมก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ เพราะมันไม่ได้เป็นประเภทสอบ สอบไล่ไปภาคคะแนนออกก็จบ มันต้องถูกตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ ซึ่งผมก็ไม่รู้เขาจะรับผมหรือเปล่า เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหม ไม่รู้จะเป็นยังไง มันไม่มี มันเหมือนมีหมอกบัง แล้วผมก็ไม่รู้ว่า ปลายทางมันอยู่ถึงเมื่อไหร่ ผมจำได้ ช่วงเวลานั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผมพยายามพูดออกมาว่าผมจะจบ โดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าผมจะจบได้ พระเจ้าให้ผมพูดออกมาในสิ่งที่ผมอยากเห็นทั้งที่ไม่มีเห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหน ผมจำได้ผมต้องอดทนรอคอยผมต้องพยายาม อดทน ทำงานแก้ไขงานอยู่กับเรื่องที่ผมไม่ชอบ แล้วก็ต้องจัดการกับมันเป็นอย่างดีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างระยะเวลาห้าปีที่ผมพยายามเรียนให้มันจบนี้ก็คือความอดทน ผมมีความอดทนเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนหลังจากการเรียน ไปด้วยและเลี้ยงลูกไปด้วยและทำบริษัทตัวเองไปด้วย แล้วก็อยู่ในคริสตจักรไปด้วย แม้ว่าปริมาณบางอย่างนะครับที่เป็นมีดปักไว้คาใจท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกท่านที่ยัง ไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังไม่ว่าจะเป็นผลการเรียนของท่าน ที่มัน ไม่เห็นเป็นอย่างที่ท่านคิด งานบางอย่างที่ดูเหมือนจะสำเร็จมันก็ยังไม่ไปถึงไหน รถที่กำลังจะผ่อนไปเรื่อยๆมันก็ยังไม่หมดสักที บ้านที่ท่านผ่อนอยู่มันก็ไม่หมดหนี้สินบางอันมันก็ยังไม่หายไปไหน คนที่ท่านรักก็ยังไม่มาเชื่อพระเจ้าสักทีหลายหลายอย่างเหล่านี้นะครับเป็นมีดที่มันปักอยู่กลางใจท่านอยู่เวลานี้ และผมอยากบอกว่า สิ่งที่มันปักและถ้าหัวใจท่านยังเต้นไปได้ยังขับเคลื่อนชีวิตท่านไปได้นั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากปริมาณของการอยู่หัวใจทำงานในช่วงที่มีมีดปักอยู่นั้นคือจะมีความอดทนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้นั้นไม่ใช่หลายครั้งไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าในการเอามีดออกไปเร็วเกินไป เพราะมันจะไม่เกิดความอดทนในชีวิตของท่านเลย ท่านจะเป็นคนที่ไม่มีความอดทน ท่านจะเป็นคนที่ไม่เคยใช้ความหวังและทำให้ท่านมีความอดทนต่ออะไรบางอย่าง ถ้าท่านไม่มีความอดทนท่านจะเป็นคนที่พระเจ้าใช้การไม่ได้ พระเจ้านั้นมักจะอนุญาตให้มีเหตุการณ์บางอย่างมันคาคาในชีวิตของท่าน มันไม่สมบูรณ์แบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ครับมันมีบางเรื่องที่มันต้องอดทนรอคอย บางเรื่องไม่เคยมาอย่างที่ท่านหวัง มันขัดแย้งมันรอคอยมันยาวนานอย่างผมก็ยังมีเรื่องที่บ้านผมอยากให้ที่บ้านมาโบสถ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังคาอยู่มันก็ทำให้ผมมีความหวังในพระสัญญาว่าพระเจ้าจะไถ่ครอบครัวผม และพระเจ้าจะทำให้เขามาถึงความรอดสิ่งนี้ความหวังแบบนี้ทำให้ผมอดทนรอคอยและผมไม่บ่น ในการที่อดทนนี้นะครับยากอบบทที่ห้าสิบแปดนะครับ และเมื่อท่านอธิษฐานขออีกครั้งหนึ่งสวรรค์ก็ให้ฝนและแผ่นดินก็ผลิตพืชผลของมันสิ่งหนึ่งที่ต้องทำในระหว่างของการรอคอยคือการหว่านไม่หยุด ฟังดีนะครับ คริสเตียนส่วนมากนะครับที่ไม่เข้าใจหลักการนี้ว่าในช่วงเวลาที่มีมีดปักอยู่คาใจท่านนี้นะครับพระเจ้าอยากให้ท่านหว่านไม่หยุดไม่หยุดมือของท่านไม่ท้อถอยไปง่ายๆพี่น้องฟังดีนะครับคนไม่อดทนไม่มีทางเป็นเจ้าของกิจการได้ ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของกิจการใครๆก็อยาก feel feel good นะฮะทำงานวันละสองชั่วโมงสั่งลูกน้องทำงานแล้วเดินออกไปจากออฟฟิศ แต่ท่านไม่ไม่รู้หรอกฮะว่าเวลาสตาร์ทอัพจริงๆเวลาทำธุรกิจเนี่ยมันมันไม่ง่ายเหมือนที่ท่านคิดหรอก ถ้าท่านทนไม่ได้ท่านก็เป็นเด็กน้อยต่อไปท่านก็ไปเป็นลูกจ้างดีกว่าเพราะลูกจ้างไม่ต้องคิดอะไรมีแต่สิ้นเดือนก็ก็ก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากใช่ไหมก็รับผิดชอบงานดีแต่ว่าสุดท้ายก็ได้เงินเดือนไม่ต้องไปรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายหมุนเงินนู่นนี่นั่นไม่ต้องอดทนว่ายอดขายมันจะขึ้นมันจะลงนู่นนี่นั่นนะครับไม่ได้ผิดนะฮะเป็นลูกจ้างแต่ว่าฟังดีถ้าท่านอยากก้าวไปสู่เป็นเจ้าของกิจการหลายครั้งนะมันต้องมีเรื่องที่ท่านต้องรับผิดชอบเยอะมากท่านต้องอดทนรอคอยผมจำได้ปีแรกนะครับผมกู้ซื้อเครื่องจักรมา สี่ล้านกว่านะครับบริษัทผมระดมทุนมาได้ประมาณสองล้าน เป็นของผมครึ่งหนึ่งจ่ายเป็นหุ้นลมเอ่อต้องจ่ายแบงก์เดือนละ หกหมื่น บาทนะครับเดือนแรกขายได้ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย เครดิตสี่สิบห้าวัน นะครับ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมาช่วงใหญ่ๆจนผมจำได้วันที่ผมใช้ แล้วมันก็อยู่ในช่วงของความแบบผมไม่น่าเลยผมฟังเพลงฤดูที่แตกต่าง ของบอยโกสิยพงษ์แล้วซึ้งขึ้นมาทันที อดทนเวลาที่ฝนพรำ แล้วฝนก็ตกมาที่กระจกผมแล้วมันก็ย้อนลงไปเรื่อยๆแล้วผมก็นั่งคิดว่าฉันไม่น่าไปเปิดบริษัทเลย รับเงินเดือนพ่ออยู่ดีๆทะลึ่งไปเปิดบริษัทเองนะครับต้องมาจ่ายเงินเดือนเป็นเดือนแรกที่ผมไม่ได้รับเงินเดือนผมต้องเอาเงินเดือนผมไปจ่ายเขา เพราะว่าบริษัทมีเงินสำรองอยู่ประมาณไม่เยอะผมก็ต้องเอาเงินผมเนี่ยเงินเดือนผมเองเนี่ยไปหมุนก่อนผมก็เป็นอย่างเงี้ยมาสักช่วงใหญ่ๆเลยจนกว่าแต่ก็หลงหายอยู่ก็ช่วยไม่ได้พระเจ้าก็ช่วยอะไรผมไม่ได้นะครับเพราะว่าผมก็ หลงหายไปนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ว่า มันจะผ่านไปเรื่องนี้มันจะผ่านไปผมจำได้ว่ามันจะมีอะไรไหมที่เครื่องจักรผมเนี่ยมันจะทำเงินได้เยอะๆแล้วก็สามารถพิมพ์จำนวนเยอะๆได้ผมก็เฝ้ารอมาผมจำได้วันของการรอคอยนี้นะครับมันช่างทุกข์ทรมานใจนะครับ แต่สิ่งหนึ่งผมค่อนข้างมีปริมาณของความอดทนค่อนข้างสูง เพราะว่า เพราะว่าสุดท้ายมันก็ผ่านมาแล้วธุรกิจผมมันก็เซตเทิลมันก็มีช่วงที่มันทำเงินให้ผม นะครับผมก็มีเงินในการไปส่งลูกเรียนนี้นะครับ หมายว่าไงฮะแต่เมื่อถึงเวลานะครับ ใครไม่เคยเป็นเกษตรกรจะไม่รู้ว่าพืชที่ท่านหว่านไปจะไม่เกิดเลยเลยถ้าไม่มีฝน มันจะไม่เกิดเลยเลยถ้าไม่มีฝนหมายความว่าฝนเมื่อก่อนมันควบคุมไม่มีการชลประทาน หมายว่าทางเดียวของการที่วันหนึ่งการอดทนรอคอยของท่านจะสิ้นสุดก็คือการที่ฝนมันเทลงมาวันหนึ่งนะครับที่การอดทนของท่านจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อพระเจ้าเมตตา เทฝนของการเกิดผลลงมา พระคัมภีร์ก็เลยบอกในยากอบบทที่ห้าข้อสิบเก้าว่าแผ่นดินจะเกิดพืชผลของมันนะครับผมอยากให้มุมมองหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า คนในโลกนี้นะครับมีความหวังอยู่สองประเภทนะครับในพระคัมภีร์นะครับพูดถึง เมฆนะครับเมฆนะครับเป็นคำสัญญาของการที่มีฝน พูดง่ายๆเมื่อมีฝนก็จะเกิดผลสิ่งที่ท่านหวังหรือหว่านมาไปเรื่อยๆก็จะเกิดผลนะครับ ครับ มีอะไรบ้าง ก็คือพูดง่ายๆหว่านไปเท่าไหร่ก็จะไม่เกิดผลจนกว่าจะมีฝน แต่ว่าในฝนมันจะมาจากเมฆเมฆเป็นเหมือนคำสัญญาว่าจะมีฝน ในพระธรรมยากอบนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการมีเมฆแต่เมฆจริงๆในอิสราเอลมีสองประเภทนะครับเมฆไม่มีฝนและเมฆมีฝน ลมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับลมเหนือที่พัดมาจากแถบทะเลทรายนะครับเขาเรียกว่าคาซิม เป็นเมฆที่พัดพาเอาแต่ฝุ่นมาเฉยๆแล้วเวลามีเมฆอย่างนี้เข้ามาในเยรูซาเล็มนะครับ มันจะมีเหมือนมีเมฆพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเมฆไม่มีน้ำก็คือเป็นเมฆที่ถูกพัดมาจากลมเหนือนะครับ เห็นเหตุการณ์ไม่ดีเป็นคำสัญญาที่ไม่เป็นจริง แล้วก็มีเมฆประเภทหนึ่งคือเมฆที่พัดจากทิศใต้หรือเมดิเตอร์เรเนียนเมฆพวกนี้จะนำพาฝนมาด้วย แต่ว่าอิสราเอลนั้นเคยเจอทั้งเมฆมีฝนและไม่มีฝนเหมือนกันคนในโลกนี้นะครับบางคนหวังลมๆแล้งๆมีคำสัญญาในธุรกิจจำนวนมากมายเวลาท่านโตไปเรื่อยๆนะครับจะเริ่มมีคนมาชวนท่านไปลงทุนนู่นนี่นั่นนะครับแต่สุดท้ายบางอันดีแต่บางอันก็เป็นคำสัญญาจอมปลอมลงทุนไปก็เจ๊งลงทุนไปก็ติดหนี้ ลงทุนไปก็เดือดร้อนนะครับนะว่าพระคัมภีร์กำลังบอกว่า เวลาหวังเนี่ยต้องหวังให้ถูกที่ด้วย บางทีท่านเป็นสัญญาว่าอะไรนะฮะคือคือผมไม่ได้ต่อต้านเรื่องขายตรงนะผมก็เคยขายนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า เอ่อประเด็นก็คือว่าเอาจริงๆอ่ะทุกอย่างอ่ะบางอันมันก็เป็นเมฆไม่มีน้ำบางอันมันก็เป็นเมฆมีน้ำนะครับไม่ได้ต่อต้านก็เป็นอาชีพสุจริตนะครับ แต่พระคัมภีร์บอกว่าให้เรายึดความหวังประเภทหนึ่งในพระคัมภีร์ในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้านะครับเพราะว่าโดยพระสัญญาและคำสาบานที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คำสาบานพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะฮะ พระเจ้าตรัสมุสาไม่เป็นนะครับไม่ได้เราผู้หนีไปยึดความหวังที่มีอยู่ตรงหน้าจะได้รับการชูใจอย่างมากมายพระคัมภีร์บอกว่าเวลาท่านอดทนอยู่ในปัญหาบางอย่างนี้นะครับท่านต้องหนี ไปรับความหวังที่อยู่ข้างหน้า ฝันหวานนะไว้ง่าย นะครับเช่น เวลาสอบอยู่ปีสองไม่จบสักทีนะครับก็ไปฟังคำพยานของเพื่อนที่จบไปตอนปีสี่แล้วก็ได้งานดีทำมีเงินเดือนดีมีรถขับมันก็เป็นชูใจเราว่าถ้าเราอดทนเรียนไปจนจบ มันจะสามารถที่จะได้มีเงินเดือนที่ดีจะมีชีวิตที่มันดีกว่านี้ ก็หนีไปรับความชูใจแบบนั้นแต่ว่าคำสัญญาทั่วไปในโลกนี้เป็นคำสัญญาจอมปลอมเป็นส่วนมาก คำสัญญาที่ดีแล้วเชื่อได้ก็คือคนที่ต้องไม่มุสาและไม่โกหกคือพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นเองไหมครับความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเหมือนสมอที่แน่นอนและมั่นคงของจิตใจและความหวังไม่นำไปสู่อภิสุวิสถานข้างหลังมาก พระคัมภีร์กำลังพูดถึงบอกว่าถ้าเราหนีไปยึดความหวังที่มีคุณภาพความหวังของคนที่โกหกไม่ได้ความหวังของคนที่สามารถทำให้ทุกอย่างตามที่ท่านหวังก็คือพระเจ้านะครับ ท่านจะสุดท้ายท่านจะความหวังท่านจะเป็นจริงและการอดทนท่านจะไม่เป็นเรื่องไร้สาระผมจำได้ผมเรียนรู้ที่ตั้งแต่ลูกผมเกิดมานะครับผมกล้าพูดกับลูกผมว่าไม่มีอะไรเลยที่ผมสัญญาเขาแล้วผมไม่เคยทำแม้แต่ครั้งเดียว ผมผมพยายามจะสอนลูกผมบอกว่า ผม ผมผมไม่รับปากบางเรื่องบางเรื่องเขาถามผมบอกผมไม่รับผมไม่รับปากผมไม่ทำแต่ถ้าผมรับปากผมจะทำและทวงผมได้เลย ผมพยายามจะสอนเขาว่า อยากให้เขาเป็นคนสำคัญรับปากก็ทำตามผมจำได้มีวันหนึ่งก็รับปากกับพี่โบสิริภพนะครับว่าจะไปทำงานที่ร้านเขาแล้วเขาอยู่ดีก็เปลี่ยนใจไม่อยากไปนะครับผมก็บอกว่า โฟร์รับปากอะไรไว้ รับปากว่าผมจะไปครับ เก็บเหตุผลของคุณไปให้หมด แล้วไปไม่ต้องคิดอะไร ทำตามสิ่งที่คุณพูด เพราะคุณพูดออกมาแล้ว แล้วเขาก็ไปทำงานนะครับแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้าน กลับเย็นไปเลยชอบมากนะหมายว่าไงฮะ พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่พยายามจะไม่ให้ท่านให้ท่านเรียนรู้ข้อหนึ่งเหมือนกันเหมือนที่ผมเป็นพ่อแม่ก็คือว่าพระเจ้าจะไม่เคยผิดคำสัญญากับท่านแม้แต่ครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นคำสัญญาพระเจ้านะครับโลกโลกปัจจุบันนะครับทำสิ่งหนึ่งให้เกิดในชีวิตของท่านคือท่าน ทำให้โลกของการอดทนรอคอยไม่มี ถ้าอยู่ในสมัยพี่บีนี่นะครับหรือสมัยผมนี่นะครับไม่รู้เรารุ่นเดียวกันน่าจะใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆกัน เราจะเข้าใจเรื่องของการนัดเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มา นัดเพื่อนที่โรงเรียนตอนสี่โมงเย็นแล้วมันไม่มาเลย นะครับนัดมาแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ตามตัวก็ไม่ได้โทรไปบ้านก็ไม่มีนะครับคือไม่ไม่ไม่รู้ว่าไปไหนอยู่ไหนดู คอนเสิร์ตก็ต้องรอดูช่องเจ็ดสี บิ๊กซีนีมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่มีแบบออนไลน์เปิดปุ๊บดูปั๊บอย่างนี้หรือสลับอะไรที่ไม่ต้องการออกไปได้อย่างชัดเจนมันทำให้คนต้องอดทนและรอคอย แต่แต่คนในสมัยนี้นะครับหลายครั้งมันเร็วไปหมดเลยท่านก็เลยเข้าใจผิดว่าเรื่องพระเจ้าก็เป็นเหมือนกันถ้าฉันทำถูกวิธี มันต้องอัตโนมัติและเป็นไปตามที่ท่านคิด แต่ท่านหารู้ไหมว่าพระคัมภีร์ไม่เคยเปรียบเทียบเหมือนสมาร์ทโฟน ท่านจงเปิดโปรแกรมและโปรแกรมจะทำงานพระคัมภีร์ไม่เคยสอนมาสอนแต่ว่าจงอดทนรอคอยผลผลิตอันมีค่าที่มาจากทุ่งนาเวลาท่านหว่านไปท่านต้องรอคอยท่านถึงจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่ท่านหว่าน และที่สำคัญคืออย่าหยุดหว่านอย่าท้อใจง่ายๆชัยชนะเป็นของคนที่กัดไม่ปล่อยชัยชนะเป็นของคนที่ ไม่หยุดไม่มีใครมาหยุดได้ จะมีใครต้องตั้งปณิธานไว้เลยใครจะไปกับพระเจ้าไม่ไปกับข้าพเจ้า ไปกับข้าพเจ้าไม่ไปใครจะทิ้งฉันใครจะอะไรนู่นนี่นั่นก็ตามสุดท้ายฉันจะเดินตามพระเยซูถึงวันสุดท้าย สมมติศิษยาภิบาลวันหนึ่ง คงไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะไม่เอาพระเจ้าไปเลย ระสับระสายไปหมดเลยท่านก็ต้องติดตามพระเจ้าของท่าน พี่น้องอย่าเป็นคน อย่าเป็นคนไม่อดทนรอคอยเพราะว่าท่านต้องหนีไปยึดความหวังความหวังเลยเป็นเรื่องสำคัญและเป็นตัวที่ทำให้ท่านขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้คนไม่มีความหวังนั้น แม้มีศักยภาพ ก็ไม่ทำอะไร พี่น้องเข้าใจไหมฮะความหวังที่พระเจ้าให้เราคืออะไรครับเช่นนะครับ พระเจ้าให้ลูกหลานคนชอบธรรมยึดประตูศัตรูเมือง วันนี้เช่นพี่บีพาลูกมาพาภรรยามาซ้อมเพลงนมัสการไปช่วยดูแลคริสตจักรเด็กทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับพี่บียึดความหวังบอกว่าวันหนึ่งนะครับพระเจ้าจะอวยพรเกรซอย่างมากมายวันหนึ่งพระเจ้าจะเห็นแก่ผู้รับใช้พระเจ้าสองคนที่มารับใช้พระเจ้าสัตย์ซื่อมาทุกวันทุกวันมามาเดี๋ยวก็มานอนตรงนี้คือลำบากไม่ได้ง่ายๆนะฮะพาลูกเล็กมาวันหนึ่งพระเจ้าบอกว่าเราจะอวยพรลูกหลานเกรซโตขึ้นเข้ามหาลัยจะไปเข้าไอวี่ลีกที่อเมริกาใบสมัคร ห้าพัน ใบ อยู่ดีพระเจ้าให้ใบสมัครของเกรซเรืองแสงขึ้นมา คนหยิบหยิบขึ้นมาอ้าวคนนี้ละกันหน้าตาเขาถูกถูกอยู่ดีไปเข้าล็อกพอดีพระเจ้าก็เลยรับเขาไปเรียนที่ฮาร์วาร์ดซะเลย ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เพราะว่าเขาทำดีแต่เพราะอะไรเพราะเขาเพราะเขา ยึดพระสัญญายึดความหวังของพระเจ้าไว้พี่น้องเอเมนไหมครับ เหมือนพี่น้องหลายคนที่ อดทนรับใช้พระเจ้าไปเรื่อยอย่างคุณจู้คุณไอรับใช้พระเจ้าไปเรื่อยๆอยู่ดีๆวันหนึ่งลูกก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างอัศจรรย์ พี่น้องเห็นไหมท่านยึดความหวังไว้ไงแล้วท่านไม่หยุดแล้วสุดท้ายพอวันที่ท่านหว่านไปเรื่อยๆหว่านไปเรื่อยๆนะครับไม่เห็นอะไรเลยนะฮะตอนหว่านหว่านด้วยน้ำตาซะด้วยซ้ำบางครั้งก็ไม่ควรจะมันดูมีความยากลำบากมีเรื่องท้าทายใจแต่ก็ไม่หยุด ผมก็ไม่เคยเห็นเขาหยุดจะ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 รับใช้พระเจ้าของเขาก็รับใช้ตั้งแต่ผมเห็นเชื่อไปถึงเขาก็ยังรับใช้อยู่พอถึงวันหนึ่งพระเจ้าเมตตาเทฝนลงมา มันมันเปลี่ยนจากฤดูกาลของการหว่านเป็นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยว สิ่งที่เขาหว่านมาตลอดปีกว่าๆในการรับใช้พระเจ้าเขาเริ่มเก็บเกี่ยว พี่น้องเห็นไหมพี่น้องแต่ถ้าถ้าเขาหยุดหว่านเขาทิ้งไร่นาไปเขาก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรสิ่งที่เขาหว่านก็เป็นศูนย์ไปหมด สุดท้ายวัชพืชก็ขึ้นมาในทุ่งนาชีวิตของเขา พี่น้องเอเมนไหมครับ อย่าหยุดหว่านอย่าเกียจคร้านอย่าอย่าเบามืออย่าออมแรงเพราะวันหนึ่งท่านจะเก็บเกี่ยวจริงๆแล้วผมเชื่อว่ามีหลายอย่างมากที่ผมหว่านแต่ผมจะเก็บเกี่ยวเป็นอย่างมากจริงๆพระเจ้ายุติธรรม และพระเจ้าจะให้ผมเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ผมหว่านลงไปทั้งหมด ถ้าพี่น้องหว่านในเรื่องที่ตอบสนองเนื้อหนังวันนี้ไม่เห็นผลก็ตามผมรับประกันเลยอีกไม่นานท่านจะเก็บเกี่ยวเรื่อง เน่าเปื่อย ที่มาจากการที่ท่านตอบสนองฝ่ายเนื้อหนังของท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องต้องเป็นคนที่แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นกฎจริงๆแล้วผมก็อยากหนุนน้ำใจว่า ความหวังที่มาจากพระเจ้าจะไม่ทำให้ท่านเสียใจ เอเมนไหมครับ ผมจำได้วันวันที่ผมเรียนจบนะครับ หลังจากผมเรียนจบปริญญาเอกมาเหมือนฝันร้ายได้หายไป <laughs> ผมทุกข์ทรมานใจในการเรียนแล้วพอเสร็จปุ๊บผมจำได้หลายครั้งมากเลยนะผมฝันนะแล้วผมฝันว่าผมเรียนไม่จบ ผมตื่นมาผมก็ตกใจมากเลยเฮ้ย นี่ฉันยังไม่ได้ลงทะเบียนวิชานี้ฉันยังจัดการไม่เสร็จแล้วตื่นมาอ้าวฉันจบแล้วนี่ว่า ดีใจมากๆมันมันมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบที่ ไปอวดนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งผมขอบคุณพระเจ้าจริงๆว่ามันจบเพราะพระเจ้าหนึ่งสองก็คือว่า มันพอวันที่มันวันที่มันมันวันที่ผมเก็บเกี่ยวผลของมันอ่ะ มันก็ชื่นใจผม ในส่วนที่ผมลงแรงไปในสิ่งที่ผมผมไปผมไปเที่ยวกับลูกสิงคโปร์ผมทิ้งเอาลูกไปเที่ยวผมก็นั่งพิมพ์ thesis ผมอยู่ใน ในโรงแรมอยู่สามวัน ช่วงสงกรานต์เจ็ดวันผมนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นั่งพิมพ์ของผมอยู่คนเดียวแล้วก็ผมก็สลบไปคาที่แล้วผมก็ตื่นมาอาจารย์ก็บอกไปแก้ใหม่ มันมันมันฝึกความอดทนผมจริงๆนะฮะในบางเรื่องแล้วถึงเวลาพระเจ้าก็รู้ว่าอะไรบางอย่างที่มันที่มันเราคาดหวังไว้มันมันมันไม่สูญเปล่าจริงๆผมอยากบอกว่าถ้าท่านยังอยู่ในสถานะมีมีดปักกลางใจบางเรื่องนะครับบางเรื่องมันไม่เป็นจริงมันรอคอยมันยังไม่เป็นจริงพี่น้องอดทนรอคอยอ้างพระสัญญาแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเอเมนนะครับ ครับพระเจ้าอวยพรครับ